อ๋อแล้วถ้าเราไม่ได้ทำฟ้องกลับได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
อ้า
ได้สิอาจารย์มันทำให้เราเสียหายไง
อ้าว กูก็ฟ้องสิ
อาจารย์ไม่ต้องเดี๋ยวลูกศิษย์เองไหม
อ๋ออ๋อให้ลูกศิษย์ไปฟ้องแทน เต้าข่าวเก่งไงอ่ากูก็ฟ้องสิ
อาจารย์ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไอ้นี่นะยุยงให้อาจารย์ผมบอกอาจารย์เฉย
เออเอาเป็นตัวอย่างสักเคสสิกูไม่ใช่พระซะด้วยเรียกร้องค่าเสียหายได้ด้วยประเด็น เดี๋ยวถ้ามันหาเหตุหาผลไม่ได้นะ หาไม่ได้ว่ากูฉ้อโกงยังไงนะ มึงเจอกูนะใส่ร้ายป้ายสีนะ เอาแล้วเอาเลย
ผมไม่ได้ยุนะอาจารย์จะรอบไหมครับ
อ่ามีสำนักงานข่าวอื่นอีกไหม กูเจอตัวอีข่าวตัวต้นต้นเรื่องนะ เดี๋ยวกูจะพาให้ลูกศิษย์กูพากูไป อะไรนะแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษหน่อย เวลาทนายยังด่ากูได้เลยว่ากูทำลายศาสนาอีนี่ทำลายศาสนาก่อนเนี่ยเดี๋ยวกูด่าเดี๋ยวกูเอาบ้าง เดี๋ยวกูอ่านหน่อยสิ กูอ่านให้ฟังกูอ่านให้ฟัง เผื่อพวกมึงยังไม่รู้ ชื่อ Hot News ประเทศไทย นี่เผื่ออยากดังไงเดี๋ยวกูอ่านชื่อช่องให้เลย Hot News ประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพจสื่อออนไลน์มีเดียได้โพสต์ข้อความระบุว่า แผนการข้ออ้างเรี่ยไรเงินวงเล็บขอทานประชาชน นักบุญทุนชาวบ้านเมื่อคนวิจารณ์ถวายวัดทำไมเยอะแยะ คนลักษณะทิดเบียร์ จะเบนเข็มไปอ้างโรงเรียนโรงพยาบาลจะได้ดูดีในสายตาคนไทยชอบงมงาย หากใครไม่เชื่อก็รอดูได้เลย เดี๋ยวจะหาว่าสื่อออนไลน์มีเดียใส่ร้ายโดยคำไม่จริง พอความจริงเริ่มโผล่ติ่งเบียร์ก็จะเริ่มด่าทางเราว่า มือไม่พายเขาทำดีแล้วไงทำไม่ทำไม่ต้องพูดคนเต็มใจมึงทำประโยชน์อะไรสังคมบ้างอิจฉารับงานมาโค่นเสียผลประโยชน์ติ่งก็ทนไม่ได้ดิ้นด้วยคำแนวนี้ ตกลงบ้านเมืองเราจะแก้ปัญหาประเทศชาติด้วยการเลี่ยรายเงินขอทานแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนหากรัฐบาลไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุความเหลื่อมล้ำในสังคมรวยกระจุกจนกระจายพระสงฆ์นั่งรถหรูกว่าประชาชนโรงเรียนโรงพยาบาลได้งบประมาณไม่ตรงจุดไม่เท่าเทียมก็จะเป็นช่องว่างให้ขอทานนักเรี่ยรายเงินนักบุญทุนชาวบ้านเกิดขึ้นในสังคมไทยไม่มีวันหมดเก่าไปใหม่มา แต่คนไทยก็ยังมีกลุ่มคนอยากยากจนที่รอคอยรับเศษขนมปังเศษกระดูกผูกขาดการเสพคอนเทนต์ทำความดีไม่มีที่สิ้นสุดมันจึงเป็นที่มาของนักเรี่ยไรนักต้มตุ๋นนักธุรกิจแชร์ลูกโซ่นักตบทรัพย์เพราะคนไทยชอบงมงายในงมงายอีกทีเชื่อคนต่อต้านสิ่งงมงายแต่โอนเงินให้คนที่อ้างตนว่าต่อต้านไปงมงายในตัวตนอีกที เชื่อคนต่อต้านแชร์ลูกโซ่ไปหาเชื่อนักตบเชื่อนักตบทรัพย์อีกที เชื่อคนอวดรวยเพราะความโลภอยากรวยเหมือนเขาเลยโอนเงินลงทุนวงจรอุบาท เหล่านี้จะไม่มีวันหมดไปจากสังคมไทยถ้าคนไทยไม่หูตาสว่างถ้าสื่อทีวีต่างๆยังคงบ้าบ้าคนดัง เอาไปออกเพื่อโปรโมทคนเหล่านี้ คนที่จะอยู่ไม่ได้อาจเป็นทีวีเองรายการทีวีเองเพราะผล กรรมที่จะส่งทำให้ชาติประชาชนเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อม บางรายการถึงต้องปิดตัวมาเปิดก็มี อ้างเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจปิดมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะปิดลงหลังจาก รับเงินจากแชร์ลูกโซ่ไปหามหาเศรษฐีรัฐบาลควรแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมประชาชนคนไทยควรเลิกสนับสนุนการบริจาคเงินผ่านนักเรี่ยไรขอทาน อยากบริจาคให้วัดโรงเรียนโรงพยาบาลก็ไปบริจาคด้วยตนเองโดยไม่ต้องผ่านใครเลิกโง่งมงายซะทีพวกมึงนี่โง่นะมาบริจาคกับกูนี่นะ มันนี่พวกเขาด่าพวกมึงว่าโง่นะเพราะฉะนั้นใครบริจาคมีชื่อในงานรายชื่อบริจาคพวกมึงโง่หมด ทางเราเนี่ยทำงานนี้เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไม่เคยเปิดบัญชีขอรับบริจาคไม่เคยแม้แต่รับงานโปรโมทโฆษณาสินค้าไม่แปะลิงก์เว็บพนันตบทรัพย์ไม่รับงานสังคมไทยก็ยังคงวนอยู่ที่เดิมเก่าไปใหม่มาประเทศไทยก็ยังไม่เคยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ เอ อาร์ อะไรก็เรี่ยไรเงินขอทานบริจาค เขาบอกพวกมึงไปขอทาน คนไทยน้ำใจงามนะกูไม่ได้พูดนะเขาพูดว่ามึงไปขอทานนะพวกมึงนะขอทาน คนไทยน้ำใจงามนะดีแต่ควรทำเฉพาะวิกฤตน้ำท่วมหรือมีเหตุเพศภัยก็พอไม่ใช่เรี่ยไรเงินขอทานแบบนี้ไปตลอดก็ลองเลือกที่จะเชื่อเอาระหว่างสื่อไม่หิวเงิน วี เอส นักเรี่ยไรขอทานเขาบอกว่าเขาเป็นสื่อไม่หิวเงิน เปรียบเทียบกับกูเนี่ยเป็นนักเรี่ยไรขอทาน กูเขาบอกกูไปขอทานนักเรี่ยไรเขาบอกระหว่างตัวมันเนี่ยที่เป็นคนดีบริสุทธิ์ยุติธรรมมากเลยไม่เรี่ยไรเงินใครเป็นคนดีของสังคม แล้วเขาบอกกูเป็นนักเรี่ยไรขอทาน ระหว่างขอทานเปิดบัญชีรับบริจาคดูเอาว่าใครกันแน่ที่แสวงหาผลประโยชน์ ถ้าอ้างว่าเขาเรี่ยไรไปให้วัดโรงเรียนโรงพยาบาลแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เขาได้คือชื่อเสียงออกรายการรับรางวัลพรีเซนเตอร์ กูไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์นะ นี่ถ่ายหนังถ่ายละครกูก็ไม่เคยถ่ายหนังถ่ายละคร ขายของงานต่างๆกูขายของได้ตั้งนานแล้ว อย่ามองแค่เรื่องเขาไม่ได้อมเงินบริจาคมองแบบนั้นคือคนโง่งมงายจนวันตายคนไทยก็ยังคงหลงคนดังจนงมงายในงมงายอีกทีไม่มีวันที่สิ้นสุด แผนการข้ออ้างเรี่ยไรเงินขอทานเมื่อคนวิจารณ์ว่าถวายวัดอ๋อ อ๋อไอสิ่งที่มึงทำอยู่เนี่ยเขาก็เรียกว่าเกาะกระแสกูเพื่อดัง แล้วจะได้เต้าข่าวให้มีคนติดตามช่องมึงเยอะๆที่มึงทำเนี่ยไม่ได้ต่างจากที่กูทำ แต่ที่มึงทำเนี่ยมันน่าทุเรศทุลังยิ่งกว่าที่กูทำอีกเพราะมึงอาศัยเกาะกระแสกูเพื่อเรียกเรตติ้งให้คนเนี่ยไปคอมเมนต์ให้คนเนี่ยไปติดตาม เพื่อที่จะได้มีกระแส ที่มึงทำเนี่ยมันต่ำยิ่งกว่าอีกนะกูจะบอกให้ กูเนี่ยเลี่ยไรให้เกิดประโยชน์ต่อวัดวาราศาสนาและสังคมแต่ที่มึงทำเนี่ยเรียกว่าหิวแสง เกาะกระแสกูให้คนเนี่ยเข้าไปหาเยอะๆปั่นกระแสให้กูเนี่ยดูแย่ ลักษณะที่มึงทำเนี่ยเขาเรียกว่าเต้าข่าวคนให้ดูชั่ว เพื่อมึงจะได้กระแส แล้วมึงไม่ได้กระแสเขาก็จะไปสัมภาษณ์มึงมึงก็จะได้แสงเมื่อมึงได้แสงมึงก็จะเริ่มหาประโยชน์จากแสงนั้น ที่มึงทำเนี่ยมันต่ำยิ่งกว่านะที่กูทำเนี่ยเรียกว่าสูงเพราะสิ่งที่กูทำเนี่ยเรียกว่าประโยชน์ประโยชน์เกิดขึ้นกับสังคมที่มึงทำเนี่ยเรียกว่าทำลายคน กูทำประโยชน์มึงทำลายกูผู้สร้างผลประโยชน์ กูทำเพื่อก่อมึงทำเพื่อทำลาย คนละทำนะ เออ กูทำเพื่อประโยชน์มึงทำเพื่อทำลายคนละประโยชน์กันคนละทำ อย่างมึงอย่าเรียกว่าทำเลยเรียกว่าหำดีกว่า โอ้ยไม่ได้อีกหำก็ยังมีประโยชน์นะ แม้บางทีมันจะเพ้อเจ้อไร้สาระไปหาหลายหอยก็ตามอะนะอ่าแต่มันก็ยังมีประโยชน์มากกว่ามึง เออแปลกเนาะเออ แปลกมากเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะมึงไม่มีวันทำเรื่องนี้สำเร็จ ไม่ไม่ใช่ขอแสดงความยินดีขอแสดงความเสียใจด้วย มึงไม่มีวันทำเรื่องนี้สำเร็จนะ กูทำประโยชน์กูทำประโยชน์ให้กูทำประโยชน์เถอะไหว้ละครับ ให้ผมไปทำประโยชน์เถอะครับ เงินที่ผมได้มาผมไม่ได้อมตังและชื่อเสียงนี้ผมมีมาก่อนน่าจะเปิดรับบริจาคนะครับ การที่ผมบริจาคมันไม่ได้ช่วยทำให้ผมชื่อเสียงขึ้นแต่สิ่งที่ผมมีชื่อเสียงได้เพราะผมด่าครับ มึงรู้ไหมที่กูดังเพราะกูด่าไม่ใช่กูดังเพราะทำประโยชน์ให้สังคม กูดังแล้วจึงทำประโยชน์ให้สังคมช่วยกรุณาเข้าใจใหม่นะฟังจากปากกูอีกทีหนึ่ง กูดังก่อนทำประโยชน์เพื่อสังคม กูดังได้เพราะกูด่า เสาไฟฟ้าหน้าบ้านทำให้กูดัง มึงจะบอกว่ากูดังเพราะเงินบริจาคไม่ได้ กูดังก่อนหน้ากูรับเงินบริจาค แต่กูดังกูใช้โอกาสในการดังรับเงินบริจาคเพื่ออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมกูอาศัยชื่อเสียงจากความดังของการด่าของตัวกูเองให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมหมู่มาก เกิดประโยชน์ต่อวัดวาอารามศาสนาและกำลังเกิดประโยชน์ต่อสังคมมากมายมหาศาล กูกำลังอาศัยชื่อเสียงของตัวเองเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไม่ใช่อาศัยชื่อเสียงของตัวเองเพื่อเกิดประโยชน์ต่อตัวกูเอง เพราะประโยชน์ของกูเกิดจากการด่าความดังของกูเกิดจากความด่า ถ้ากูหยุดด่าประโยชน์กูจะตกถ้ากูด่าต่อไปประโยชน์กูจะขึ้นเรื่อยๆมึงเอากูไม่ลงหรอก กูจะบอกให้เพราะกูดังก่อนกูทำประโยชน์เพื่อสังคม จำไว้นะ เออถ้ากูทำประโยชน์เพื่อสังคมมานานหลายปีแบบที่มึงว่า มึงบอกว่ามึงทำประโยชน์เพื่อสังคมออนไลน์โดยไม่หวังผลประโยชน์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่มึงมันไม่มีความสามารถไงประเด็นน่ะ ไม่มีความสามารถในการทำให้ตัวเองดังก็เลยเปิดรับบริจาคไม่ได้ ถ้ามึงดังก็คงเปิดรับบริจาคเพื่อสังคมอย่างที่มึงบอกว่าเช่นการเปิดบริจาครับน้ำท่วม แต่มึงไม่มีใครบริจาคไงมึงเปิดรับบริจาคก็ไม่มีใครบริจาคกับมึง มึงเลยเปิดรับบริจาคไม่ได้เพราะอะไรมึงไม่ดัง การที่ใครจะเปิดบริจาคเนี่ยมันต้องเป็นคนดังนะมึงแต่มึงไม่ได้เป็นคนดังมึงจะเปิดรับบริจาคได้ยังไงก็ถูกต้องแล้วที่ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มึงไม่เคยเปิดรับบริจาคเลยเพราะอะไรก็มึงไม่ดัง สำนักงานข่าวแล้วกูยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ ทำประโยชน์อะไรสักการหนึ่งกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ก็สมควรแล้วอะนะ สมควรมากๆเลยเหมาะสมแล้วนะเหมาะสมแล้วที่ไม่เปิดรับบริจาค เหมาะแล้วเหมาะแล้วเพราะไม่มีใครรู้จักคงไม่มีใครบริจาคอะนะถูกต้องแล้วที่มึงทำถูกต้องเลยและที่มึงพูดหลายเรื่องถูกต้องเรื่องรัฐบงรัฐบาลถูกต้องเลยเป๊ะตบมือ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ กูปั่นกูปั่น เผื่อเขาจะดังขึ้นมาไงถ้าเขาดังขึ้นมาแล้วสำนักงานข่าวเขามีตัวตนเขาจะได้ไปทำประโยชน์ให้สังคมได้ มึงเข้าใจไหม เขาจะได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมช่องดังๆเขาไม่เอากูไปเล่นหรอก เขาไม่เอาไปเล่นเพราะเขาไม่ต้องเกาะเพราะเขาดังอยู่แล้วแต่ช่องเล็กๆอย่างเงี้ยมันต้องเกาะไงเขาต้องการดังเมื่อเขาต้องการดังเขาต้องอาศัยกระแสกูเขาก็ต้องปั่นแบบเนี้ย ให้คนไปสนใจช่องเขา แค่นี้เลย เก่าไปใหม่มาใช่ กูเนี่ยใหม่มาแต่ใหม่แบบกูเนี่ยคลีน สะอาดบริสุทธิ์ มึงไม่ต้องกลัวใหม่ new gen แบบกูเนี่ย ทุกอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมตรวจสอบได้ คลีนสะอาด กูบอกเลยสะอาดมาก อืม ช่ำ มึงจำไว้นะเวลากูเคลียร์อะไรปุ๊บนะอีอันนั้นอาจจะไม่มีโอกาสดังอีกแล้วจะต้องโดนคุมกำเนิดนี่กูคุมกำเนิดเรียบร้อยแล้ว ถ้ากูเคลียร์ทุกอย่างชัดเจนนะโดนคุมกำเนิดเรียบร้อย ไม่มีทางดังได้ กูไม่ฟ้องหรอกกูพูดเล่น ไม่ฟ้องหรอกอยากทำอะไรทำไปเถอะกูไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทจะมาสัมภาษณ์กูที่บ้านก็ได้นะว่าทำไมเป็นที่มาที่ไปในการบริจาคทำไมต้องบริจาคเนี่ยไอ้ที่มึงเต้าข่าวเขียนขึ้นมาเนี่ยมาสัมภาษณ์กูได้นะกูยินดีเผื่อสำนักข่าวมึงจะดังขึ้น เอาคนดังไปออกในช่องมึงที่มันไม่ดังเนี่ยเผื่อมันจะมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างมึงรู้ไหมคนที่ช่องน้อยๆเล็กๆเนี่ยเวลามาทำอะไรกับกูเนี่ยช่องเขาดังหมดนะช่องเขาขึ้นหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่ากูเก่งนะ ไม่ใช่แต่เพราะตอนนี้กูกำลังมีชื่อเสียงมึงลองดูสิลองมาสัมภาษณ์กูดูก็ได้เผื่อจะดังขึ้น กูยินดีนะกูไม่เก็บตังค์ด้วยกูก็ทำประโยชน์แบบเดียวกับพวกมึงทำมาแหละกูไม่เคยรีวิวสินค้าให้ใครเหมือนมึงเลยกูไม่เคยกูไม่เคยเปิดบริจาคเพื่อตัวกูเองกูไม่เคย กูขายของเพื่อตัวกูเองใช่แต่กูขายของมาตั้งแต่วันแรกๆที่กูไลฟ์สดจนถึงทุกวันกูไม่เคยขายของโดยอาศัยชื่อเสียงของตนไม่เคย กูขายกูรู้จักประมาณในการขายด้วยกูขายเดือนหนึ่งวันละหนสองหน ถ้ากูอาศัยชื่อเสียงในการขายของกูขายทุกวันไปนานแล้ว มึงแหกขี้หูขี้ตาดูบ้างนะว่าเดือนหนึ่งกูขายของกี่ครั้ง แหกตาดูเดือนหนึ่งกูขายของสองวัน ถ้ากูอาศัยชื่อเสียงตัวกูเองเพื่อการขายของกูจะขายฉ่ำขายทุกวันตั้งแต่วันที่หนึ่งจนวันที่สามสิบเอ็ด กูจะขายฉ่ำมาก แต่ทำไมกูถึงขายของเดือนละวันเดียวเดือนละสองวัน หรือเดือนละครั้งสองครั้งเพราะอะไร เพราะกูไม่ได้โลภกูรู้จักประมาณในการขายถ้ากูอาศัยชื่อเสียงในการทำมาหากินนะป่านนี้กูรวยนานแล้ว ป่านนี้หนี้สินที่กูเป็นอยู่พอกอยู่เนี่ยนะกูหมดนานแล้ว แต่กูรู้จักประมาณในการหาเช้ากินค่ำกูรู้จักประมาณในการหาเลี้ยงชีวิตกูรู้จักพอประมาณในการที่จะหาเงินหาทองจากการที่ขายของกูรู้จักประมาณ มึงอะรู้จักประมาณมั้ยหรือเปล่า รู้จักประมาณในการใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านเขาบ้างนะ เนี่ยเรียกว่าอาการของการใส่ร้ายป้ายสี มึงจำตัวอย่างไว้